สวัสดีครับพี่ๆนะครับใครที่สนใจอยากจะ สนใจสั่งจองมีดนะครับกับทางร้านมีด wittawat นะครับก็ สั่งจองได้เลยนะครับพิมพ์ว่าสนใจนะครับเดี๋ยวมีดในนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้นะครับ ในนี้มีเจ้าของแล้วนะแต่ว่า ถ้าเราจะสั่งจองเราก็จะได้เล่มใหม่แต่ว่าอยู่ในสเปคนี้นะครับแต่ว่าด้ามนี้อาจจะเลือกสีแล้วก็ลายไม่ได้นะครับเพราะว่า มันจำกัดเอาไว้ว่า มีดแต่ละชุดมันจะเป็นไม้แต่ละชุดมาลายไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของไม้มันก็ลายซ้ำกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มาดูเล่มแรกนะครับ เล่มนี้ กับเล่มนี้นะครับราคาเดียวกันนะ อันนี้6นิ้วอันนี้ 5.5 นิ้วก็คือรุ่น5นิ้วครึ่งนะครับด้ามไม้พยุงนะครับ ตัวนี้750บาทนะครับ แต่ถ้าจะเอาถูกกว่านี้ก็ เป็นตัวนี้นะครับ รุ่น6นิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคา600บาทนะครับนี่คือราคารวมส่งปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะ พวกนี้รุ่นเดียวกันนะครับ1 2 3 4 เฮ้ย1 2 3เนี่ยตัวนี้600บาทนะครับต่างกันที่ผิวแล้วก็ไม้แค่นั้นเองนะครับตัวนี้600บาทตัวนี้750บาทตัวนี้700บาทนะครับ ตัวนี้ มันต่างกันตรงที่เป็นผิวดำแต่ว่าเป็นไม้พยุงนะมันก็ราคาอยู่ที่700บาทนะครับจาก600เปลี่ยนเป็นไม้พยุงก็จะเป็น700นะครับไม้พยุงของผมจะแพงขึ้น100บาทแค่นั้นเองนะครับไม่แพงนะครับ มาดูรุ่นต่อไป ตัวนี้ก็750บาทตัวนี้เป็นรุ่น6นิ้วนะตัวนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับรุ่น7นิ้วนะครับ ตัวนี้ราคา800บาทนะครับ800บาทเพราะว่าเป็นไม้พยุงนะอย่าลืมนะครับแล้วก็ผิวขาวนะครับตัวนี้ก็รุ่น7นิ้วตัวนี้จะเป็นรุ่น standard นะครับ ตัวนี้650บาทเองนะครับแค่650บาทนะครับที่มันถูกกว่าเพราะมันเป็นไม้ประดู่นะครับมันจะถูกกว่า100นะครับแล้วก็ผิวจะเป็นผิวสีดำนะ ผิวสีดำก็ไอส่วนที่เป็นผิวดำตรงนั้นจะสนิมขึ้นยากกว่าส่วนมากสนิมจะขึ้นจากแถวที่ผิวขาวนะ มีดทั้งหมดนี้เป็นมีดเหล็กนะครับขึ้นสนิมได้ 100% นะครับแล้วก็ขึ้นได้ไวด้วยถ้าเราดูแลไม่ทั่วถึงนะครับหลังใช้เสร็จแล้วก็รีบล้างรีบเช็ดแล้วก็เคลือบน้ำมันไว้นะครับ แต่ว่า เราเล่นมีดเหล็กเราไม่ต้องกลัวสนิมนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เล่นมีดเหล็กอยู่แล้วเพราะว่าเขารับได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนที่ชอบมีดสแตนเลสแล้วก็ อาจจะไม่ชอบสนิมในการทำอาหารตรงนี้ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่คนที่เขาเล่นมีดเหล็กเขาทำอาหาร ถ้ามันขึ้นสนิมเขาขัดสนิมทิ้งก่อนอยู่แล้วนะครับเขาไม่เอาสนิมมาเชื่อเฉือนอาหารแน่นอนครับ แต่จุดเด่นมันอยู่ที่ความแข็งนะมีดเหล็กมันจะมีจุดเด่นที่ความแข็งความแข็งจะทำให้คมที่ทนและยาวนานนะครับ เรามาดูรุ่นใหญ่ครับตัวนี้9นิ้วนะครับเบลเลอร์เลยนะครับราคา800บาทนะครับ ใครที่สนใจก็สั่งทำได้เลยนะครับมาสนใจตัวไหน รุ่นไหนนะครับ5นิ้วครึ่ง6นิ้ว7นิ้วหรือว่า9นิ้วนะครับสามารถสั่งทำได้นะครับ ดู มีดผิวดำก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงคล้อง ช่วงรับรอยต่ออะไรผมก็จะทำให้ดีพอสมควรนะครับ เก็บให้ละเอียดนะไม่ได้ปล่อยให้มันหยาบๆให้มันสากนิ้วมือเวลาที่นิ้วเราเข้าไปอย่างนี้นะครับ ช่วงเข้าด้ามเป็นแบบนี้ ด้ามนะครับไม่มีหลุดเลยใครที่เบื่อมีดด้ามหลุดนะครับมีดผมไม่มีด้ามหลุดให้เบื่อให้รำคาญแน่นอนนะครับ แน่นตลอดการใช้งานนะครับ สันก็จะมี4มิลกับ3มิลนะครับในกลุ่มมีดแล่นะ3มิลเอาไว้ทำอะไร3มิลจะเป็นตัวที่บางนะครับตัวบางนะครับเวลาตัดเฉือนเนื้อหรือแล่เนื้อเนี่ย มันจะไม่มีแรงต้านเพราะมันบางมันเฉียบนะครับแต่ตัว4มิลเนี่ยถามว่าแล่ได้ไหมแล่ได้นะครับแต่ว่า มันจะเป็นรองตัว3มิลนะครับเพราะว่ามันมีแรงต้านเพราะว่าเราทำ4มิลขึ้นมาเพื่อให้มีดมันแข็งแรงนะครับ <coughs> สับซี่โครงหมูโครงไก่ได้โครงเป็ดอะไรได้นะกระดูกที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะสับได้นะครับแล่ได้ นี่คือความสามารถพิเศษของ4นิ้วนะครับ แต่ว่ามันจะแพ้ตัว3นิ้วเรื่องแล่และตัดเนื้อแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็4มิลจะมีน้ำหนักกว่านะ จะหน่วงมือสักหน่อยก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับแต่3มิลก็จะเบาหน่อยนะครับเพราะมันบางกว่านะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นยานากิบะ8นิ้วนะครับ ใครอยากได้ด้ามสั้นกว่านี้เดี๋ยวผมจะบอกผมนะเดี๋ยวผมจะลดด้ามให้นะ แต่ว่า ความสวยก็ตามที่ท่านชอบเพราะถ้าเราชอบด้ามสั้นมันก็อาจจะดูสวยชอบด้านยาวมันก็จะดูสวยอย่างเงี้ยความสวยของเราไม่เท่ากันแต่ถ้าสั้นมันก็อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ในกล้องสวยนะแต่ตัวจริงดูสั้น <laughs> นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะขอให้มันสั้นก็ต้องรับให้ได้นะครับเวลาที่มันสั้นไปแล้วมันต่อไม่ได้นะ ตัวนี้900 บาทนะครับยานากิบะ8นิ้วนะครับ รุ่นด้ามกลมนะครับ900 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นด้ามไม้ประดู่800 บาทนะครับราคารวมส่งปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ คมเฉียบเลยนะครับตัวนี้ V จากสันมหาคมเลยนะ ครับจะไม่มีช่วงแบ่งเลยนะ V จากหัวมาท้ายแล้วก็มา V ดรอป ตรงคมอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องความคมเฉียบแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ชื่อมันก็ชื่อทางญี่ปุ่นผมไม่รู้ชื่ออะไรนะใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับถือว่าทำบุญ <laughs> ครับ ผมเคยรู้แหละชื่อมันแต่ว่าตอนนี้ผมลืมไปแล้วเพราะว่าผมวาดแบบไว้นานแต่ผมยังไม่ได้ทำนะครับผมค่อยๆปล่อยมีดออกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้รุ่น8นิ้วนะครับราคา900 บาทนะครับ ถ้าจะสั่งกับผมก็เรียกว่าถ้าจะสั่งตอนนี้นะผมขอใช้ชื่อที่ผมเข้าใจไปก่อนเรียกว่ายานากิบะปลายตัดแล้วก็ด้ามแปดเหลี่ยมนะครับ ยานากิบะ ปลายตัดด้ามแปดเหลี่ยมนะครับก็จะได้แบบนี้ หรือไม่ชอบแบบนี้ก็สั่งได้ว่าเปิด V จากบนลงล่างไปเลยก็ได้นะเพราะความเฉียบมันจะเฉียบกว่าแล้วนะครับแต่ความแข็งแรง คือมีดพวกนี้มันไม่ต้องการความแข็งแรงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเอาไว้ตัดเนื้อนะครับ แต่ณที่นี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่มีว่าความคิดใครจะถูกหรือผิดทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะดูสวยมีมิติกว่าแล้วก็ มีความแข็งแรงนะครับบึกบึนกว่านะครับ ตัวนี้900 บาทนะครับ ถ้าเป็นด้ามประดู่ก็800 บาทนะครับตามนิ้วเลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาความสวยและความดูมีเสน่ห์ยังไงก็ด้ามพยุงนะครับ ผมจะทำด้ามพยุงได้ดีกว่านะครับขึ้นเหลี่ยมสวยกว่า เพราะว่ามันผมทำด้วยมือผมขัดด้วยมือผมเปิดด้วยหินเจีย เล็งเหลี่ยมวาดเหลี่ยมอะไรขึ้นมาแล้วก็ปาดด้วยหินเจียปาดคร่าวๆแล้วก็แต่งด้วยมือนะครับตัวนี้ไม่ได้จบด้วยเครื่องนะครับ ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้7นิ้วนะครับ7นิ้วก็700 บาทแต่พอเป็นด้ามพยุงก็800 บาทแพงขึ้น100สังเกตนะครับ สังเกตเรื่องราคาผมจะขยับขึ้น100เพราะมันเป็นด้ามพยุงขยับขึ้น50 บาทเพราะเป็นผิวขาวนะ ครับ ตัวนี้เล็กสุดนะครับ โอ้6 นิ้วนะครับ ดูมือผมกับมีดนะครับ อย่าดูแต่ใบมีดดูมือผมแล้วก็คำนวณการใช้งานเอานะครับ ว่าเหมาะไหมกับงานนะครับเพราะว่ามันเล็ก มันน่าจะแทงแล้วก็เชือดไปอย่างนี้นะครับ หั่นยาวๆมันก็เนื้อสั้นๆนะครับเอาไว้สวยๆงามนะจะใช้งานได้ โอ้ แขนผมไหม้เลยอันนี้มันโดนสะเก็ดไฟนะครับ ตามขาอะไรนี่เละเทะหมดแล้วขามันโดนสะเก็ดไฟนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับสบายมากผมฟิตและแข็งแรงดีนะครับแต่สมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ตัวนี้6 นิ้วนะตัวนี้6 นิ้วนะครับ700 บาทนะครับด้ามพยุงตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะใครสนใจทักมาถามได้นะครับว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่อยู่แล้วก็สั่งทำเล่มใหม่ได้เหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่สีด้ามและลายไม้นะครับเพราะว่ามันเลือกไม่ได้ผมไม่สามารถเลือกให้ได้จริงๆนะครับ700 บาท ตัวนี้ เชฟ6 นิ้วนะครับเปลี่ยน feel เป็น feel ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้700 บาทเหมือนกันนะครับ ไม่มีเจ้าของเหมือนกันนะเฉียบเลยนะครับตัวนี้บางเลยนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ700 บาทถ้าเป็นด้ามไม้ประดู่ก็600นะครับตามนิ้วมันครับ เรามาดูมีดเชฟ มีดเชฟผมก็มีตัวนี้เป็นไซส์ปกตินะ ลายไม้ผมบอกแล้วนั่นเลือกไม่ได้นะครับเดี๋ยว อันนี้มันแล้วแต่ใครจะได้ไปนะ ตัวนี้เป็นรอยค้อนนะครับ เล่มนี้850 บาทนะครับสันก็จะมี3มิลกว่าๆกับ2มิลกว่าๆแล้วแต่ชอบถ้าชอบบางก็เอา2มิลกว่าๆถ้าชอบหนาๆอ้วนๆขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ3มิลกว่าๆถึง4มิลนะครับ มีขาวกับดำให้เลือกราคาเดียวกัน850 บาท ตัวนี้ได้3มิลกว่าไม่ถึง4มิลนะเพราะว่า ต้นทุนเหล็กมันอยู่ประมาณ 4-5 มิลเวลาเราปาดออกมาให้มันขาวแน่นอนว่าเหล็กมันจะอยู่ยากที่จะอยู่ในระดับ4มิลนะครับมันจะอยู่ที่3มิลกว่าๆนะครับ 3.5 เลยไปหน่อยนะครับ แต่บางเล่มก็อาจจะถึงนะในบางเล่มนะครับตรงนี้ผมก็เลยอยากจะให้ยวนๆให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานทำมือนะครับมันไม่ใช่แบบ มาจากสเปคโรงงานที่ใช้เหล็กเบอร์เดียวกันอะไรอย่างนี้นะจริงๆผมก็อยากใช้เหล็กโรงงานเหมือนกัน มันจะได้แม่นยำนะครับแต่ทีนี้มันไม่ได้นะครับ พวกนี้เป็นเหล็กผานไถทั้งหมดนะ เชฟ850 บาท นี่ตัวนี้ตัว2มิลบางๆ2มิลกว่าๆครับขึ้นสนิมทุกเล่มนะครับอย่าลืมนะครับใครที่กลัวสนิมผมอาจจะยังไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งที่ท่านเห็นข้อเสียของมีดสแตนเลสว่ามันคม ไม่ยาวนานอะไรเงี้ยเราค่อยจัดมีดเหล็กนะครับในกรณีที่เราทำอาหารเนี่ยเราต้องมีมีดอยู่2ชนิดอยู่แล้วมีดเหล็กและสแตนเลสอยู่แล้วนะครับ สแตนเลสเราอาจจะอยู่หน้างานนะครับเผื่อลูกค้า เขาไม่อยากเห็นมีดที่เป็นสนิมนะตรงนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ ซองนี้300นะครับ ซองรุ่นนี้300นะครับ ตัวมีดนี่900 บาทนะครับ ปังตอปลายแหลมนะครับชื่อสามัญมันไม่รู้ชื่ออะไรนะแต่ว่าผมขอเรียกให้ผมเข้าใจว่าปังตอปลายแหลมแล้วกันนะ900 บาทนะครับสำหรับด้ามไม้พยุงด้ามไม้ประอยู่ก็800 บาทนะครับราคาที่ผมแจ้งทั้งหมดรวมส่งปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับ มีดก็หมดเท่านี้ซองก็ไม่ได้สวยนะครับไม่ใช่ซองที่สวยอะไรแต่เป็นซองที่พอใช้ได้กันคมได้เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะได้ซองที่สวยขึ้นเราก็หาร้านบางร้านที่เขาทำซองไข่เด็กหรือซองไม้นะครับเราค่อยไปจ้างเขาทำแยกนะ ครับราคา ก็แล้วแต่ช่างเขาจะให้แล้วกันผมก็ไม่ดูนะครับโอเค ครบทุกเล่มแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย <laughs> ด้วยนะครับช่างก็ไม่ค่อยเต็มในช่วงนี้นะครับทำงานเยอะไปแล้ว นะครับ ถ้าใครไม่รู้จะคุยอะไรก็ส่งสติ๊กเกอร์รูปหัวใจอะไรส่ง อีโมจิน่ารักน่ารักก็ได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามแล้วดูอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะถ้าเราดวงดีเราอาจจะได้มีดผมฟรีๆนะครับเพราะช่วงปีใหม่และสงกรานต์ของทุกๆปีผมจะมีมีดแจกอยู่นะครับอาจจะไม่ได้แจกเยอะแต่แจกแน่นอนครับเล่ม2เล่ม3เล่มประมาณนั้นนะผมจะแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงเทศกาลแล้วก็เราอาจจะได้ <coughs> ทำอาหารกันนะครับกินกันสังสรรค์กันนะครับ เราจะได้มีมีดเจ๋งๆไว้ใช้นะครับผม แล้วก็จบคลิปไว้เท่านี้นะครับพี่ๆ ขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับผม